ในส่วนของ Basic Tissue อย่างที่สอง นะครับ Basic Tissue อย่างที่สองเลยก็คือ เนื้อเยื่อประสานนะครับ คุณได้เรียนในส่วนของเนื้อเยื่อบุผิวไปแล้วนะครับ ส่วนที่เป็น Surface Epithelium กับในหรือว่า Covering Epithelium นะครับ กับส่วนของ Glandular Epithelium คราวนี้มันก็จะเป็นส่วนของเนื้อเยื่อชนิดที่สองซึ่งเราเรียกว่า Proper Connective Tissue นะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับเนื้อเยื่อพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ตัวเนื้อเยื่อ epithelium อีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะครับ เราก็จะแนะนำก็คือส่วนแรกเลยก็คือจะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับรูปร่างนะฮะหรือฟอร์มของ connective tissue แล้วก็หน้าที่ของมันกับการแบ่งชนิดของ connective tissue แล้วก็ดูในเรื่องของ development หรือว่าการเจริญตัวจากตัวอ่อน นะครับ เสร็จแล้วใน topic ที่สองก็จะพูดถึง connective tissue component ก็คือส่วนประกอบของ connective tissue คราวนี้คำว่าเนื้อเยื่อมันก็จะประกอบไปด้วยเซลล์นะครับ ในตัว epithelium เนี่ยก็จะเน้นแต่เฉพาะตัวเซลล์เท่านั้นเองนะฮะก็คือเป็น epithelium แบบ simple หรือว่าเป็น stratified epithelium ก็คือเซลล์ที่เรียงเป็นชั้น แต่สำหรับ connective tissue จะต่างออกไป นั่นก็คือเราจะมีสารที่อยู่ระหว่างเซลล์ นะครับ สารที่อยู่ระหว่างเซลล์เนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบ ก็คือเป็นลักษณะเส้นใยไฟเบอร์ นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเส้นใย ยาวๆนะครับ บางอันก็แตกแขนง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็นตัวยึดให้ เซลล์แล้วก็ตัว เส้นใยไฟเบอร์อยู่ด้วยกันเราเรียกว่า ground substance นะครับ คราวนี้ connective tissue component เราก็จะ พูดถึงสองระยะระยะที่อยู่ในระยะที่เป็นตัวตัวอ่อนหรือ embryo นะครับ ก็คือ embryonic connective tissue แล้วก็ adult proper connective tissue นะฮะซึ่งก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเซลล์ของมัน เส้นใยไฟเบอร์ แล้วก็ส่วนของ ground substance แล้วเราก็จะมาแบ่งชนิดของ proper connective tissue ซึ่งมันก็จะมีอยู่สองชนิดนะฮะก็คือเป็น loose กับ dense connective tissue ส่วน หัวข้อสุดท้ายเลยก็คือเป็น special proper connective tissue ซึ่งก็ได้แก่ reticular กับ adipose tissue คราวนี้มาดูอย่างแรกก่อนนะครับ ลักษณะของเนื้อเยื่อประสานที่เรากำลังจะเรียนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยนะครับเซลล์ชนิดต่างๆหลายแบบ ถ้าคุณเห็นใน epithelium เนี่ยคุณจะเห็นแต่เซลล์หน้าตาคล้ายๆกันมาเรียงชิดติดกันนะครับ หรือว่าถ้าเผื่อฟอร์มเป็น gland ก็คือเป็นตัวที่สร้าง secretion อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ใน connective tissue หรือเนื้อเยื่อประสานซึ่งอยู่ด้านล่างลงมานะครับ อันนี้จะประกอบไปด้วยเซลล์หลายชนิดนะครับ เซลล์หลายชนิด ก็คืออาจจะเป็นโดยทั่วไปก็จะเป็นเซลล์รูปร่างรีนะครับ หรือไม่ก็เป็นเซลล์รูปร่างกลม หรือว่าก็มี process หรือว่าตัวแขนงมันยื่นออกมา อันที่สองก็คืออมันจะมีตัวที่เราเรียกว่า intercellular matrix inter ก็แปลว่าระหว่าง cellular ก็คือเซลล์นะฮะ matrix ก็คือสารที่เป็นตัวเนื้อที่ประกอบนะครับ เพราะนั้นก็คือสารที่อยู่ระหว่างเซลล์ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็จะแบ่งเป็นพวกไฟเบอร์กับ ground substance คราวนี้สารที่อยู่ระหว่างเซลล์พวกนี้มาจากไหนนะครับ ก็เกิดจากการที่เซลล์นั้นมันสร้างขึ้นมาเอง นะครับ เซลล์นั้นมันสร้างขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยไฟเบอร์หรือ ground substance พวกนี้เป็นสารไกลโคโปรตีนนะครับ ก็คือเป็น เส้นใยเพปไทด์มา พันกันเข้านะครับ เมื่อพันกันเข้าก็เลยเป็นเส้นใยไฟเบอร์เหมือนกับเส้นด้ายนั่นแหละที่เราเรียกว่าไฟเบอร์ก็คือเป็นเส้นใย นะครับ ส่วน ground substance นั้นจะไม่มีรูปร่างนะครับ จะไม่มีรูปร่าง เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบแล้วเนี่ยนะครับ ตัว ground substance ที่ เป็นที่ยึดสำหรับเซลล์กับตัวเส้นใยไฟเบอร์เนี่ย ถ้าเปรียบให้ชัดเนี่ยให้คุณนึกถึงอันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะฮะมีลูกชิ้นแล้วก็มีเส้นหมี่นะครับ ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือพวกเซลล์นะครับ อาจจะมีลูกชิ้นลูกเส้นเล็กลูกเล็กลูกใหญ่อะไรต่างๆ ก็คือมีหลายรูปแบบนะครับ ตัวเส้นใยไฟเบอร์ก็คือไอ้พวกเส้นหมี่นะครับ หรือว่าถั่วงอกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน ground substance ก็คือน้ำซุปนะครับ น้ำซุป เพราะนั้นถ้าคุณนึกถึง connective tissue ก็ให้นึกถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ ลูกชิ้น ในลักษณะอย่างเงี้ยก็จะนึกออกว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ เพราะนั้น รูปร่างของ connective tissue ก็คือจะมีสาร intercellular matrix เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีเซลล์หลายชนิดนั้นอยู่ภายในนั้นนะครับ ตัว connective tissue นั้นนะครับจะแทรกอยู่ระหว่างเนื้อเยื่ออื่นนะครับ แทรกอยู่ระหว่างเนื้อเยื่ออื่น ยกเว้นในส่วน epithelium เนี่ยมันจะอยู่ใต้ epithelium และก็เป็นตัวที่ยึด epithelium เนี่ยให้ติดกับตัวผิวที่อยู่ด้านล่างลงมานะครับ ในระหว่างนั้นมันก็จะแทรกกลับไปในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อประสาทอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยอยู่เต็มไปหมดใน connective tissue หรือเนื้อเยื่อประสานอันนี้นะครับ หน้าที่ของ connective tissue เลยก็คือในเรื่องของการค้ำจุนนะฮะ support หรือว่าค้ำจุน เนื้อเยื่อต่างๆนี้ให้มันอยู่ด้วยกัน การ connect ก็คือการเชื่อมนะครับ ยึดให้เนื้อเยื่ออื่นมาติดกัน suspend ก็คือการห้อยแขวนนะครับ แล้วก็ insulate ก็คือเป็นการเป็นฉนวนหุ้มนะครับ การความร้อนความเย็นอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พวก shock absorbent ก็คือเป็นตัวรับแรงกระแทกนะครับ อย่างฝ่ามือฝ่าเท้าคุณนะครับโดยมากก็จะมี connective tissue เนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยรับแรงกระแทกนะครับ นอกจากนั้น connective tissue ยังทำหน้าที่ในการเรื่องของการซ่อมแซมเนื้อเยื่ออื่นที่ มันเสียหายไป รวมทั้งมีการ regenerate ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นมันทำหน้าที่เกี่ยวกับ immune mechanism ก็คือเป็นในเรื่องของการ defense การป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ถ้ามีการติดเชื้อ หลุดลอดจาก epithelium ลงไปก็ connective tissue นั้นจะไปทำหน้าที่ต่อไป นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของการเป็น nutrition นะครับ ก็คือมันเป็นแหล่งสะสมอาหารโดยเฉพาะ พวกลิปิดเนี่ยจะมีอยู่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งในเรื่องของ fat storage ก็คือสะสมไขมันนะฮะ คราวนี้ การแบ่งชนิดของ connective tissue เนี่ย เราจะแบ่งในสองลักษณะใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือแบ่งตามอายุของ ของตัวสัตว์ เริ่มแรกเลยก็คือเป็น embryonic connective tissue หรือ connective tissue ที่อยู่ในตัวอ่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ได้แก่ mesenchymal connective tissue กับ gelatinous หรือ mucous connective tissue นะครับ อันนี้พบแต่เฉพาะในตัวอ่อนนะครับที่อยู่ในท้อง ต่อมาเนี่ย embryonic connective tissue ก็จะเจริญเติบโตเป็น adult connective tissue ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือพวก proper connective tissue ก็หมายถึง connective tissue ที่อยู่ทั่วๆไปในร่างกายนะครับ แล้วก็เป็น connective tissue ที่เป็นส่วนใหญ่ของร่างกายเอง โดยจะแบ่งย่อยออกเป็น loose connective tissue กับ dense connective tissue ซึ่งการการแบ่งเป็น loose กับ dense เนี่ยก็คือถ้า loose ก็คือ connective tissue ที่อยู่กันอย่างหลวมๆนะครับ อยู่เรียงตัวกันอย่างหลวมๆ ถ้าเป็น dense ก็คือมันจะมีความแน่น ซึ่งไอ้ความหลวมหรือความแน่นตรงนี้ก็คือ ปริมาณของเส้นใยไฟเบอร์ที่อยู่ระหว่างเซลล์เนี่ยนะครับ loose connective tissue ก็จะมีเส้นใยไฟเบอร์ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เซลล์เนี่ยมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ถ้า dense connective tissue ก็คือจะมีเส้นใยเนี่ยมาก แต่เซลล์เนี่ยอยู่น้อยนะครับ คราวนี้ ใน dense connective tissue เองเนี่ยการเรียงตัวของเส้นใยถ้าเรียงเป็นระเบียบ เราจะเรียกว่า regular connective tissue นะครับ แต่ถ้าเรียงไม่เป็นระเบียบก็เรียกว่า irregular connective tissue นะครับ ส่วนใน loose connective tissue เนี่ยมันเรียงตัวไม่เป็นระเบียบอยู่แล้ว หนังสือบางเล่มก็จะใช้คำว่า loose irregular connective tissue นะครับ แต่มันไม่มี loose regular connective tissue เพราะนั้นเราก็จะเรียกสั้นๆว่าเป็น loose connective tissue connective tissue ประเภทที่สองเนี่ยก็คือ special connective tissue หรือเป็นเนื้อเยื่อนะฮะประสานชนิดพิเศษ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็ได้แก่พวก reticular connective tissue อันนี้เป็นเนื้อเยื่อที่เป็นเหมือนกับร่างแหนะครับ แล้วอยู่เฉพาะบางบริเวณ โดยมากก็จะอยู่ในส่วนของพวกอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือด หรือว่าอยู่ในอวัยวะที่เป็นต่อมนะครับ เช่นพวกเป็นตับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ adipose tissue หรือเนื้อเยื่อไขมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใกล้กับในส่วนของ loose connective tissue นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีเม็ดไขมันเนี่ยหรือเซลล์ไขมันเนี่ยอยู่มาก ก็เรียกว่า adipose tissue นะครับ ส่วน special connective tissue อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้คุณจะเรียนต่อไปทีหลังเลยก็คือเรื่อง blood กับ bone marrow เราจัดเป็น connective tissue นะครับ เพราะเจริญเซลล์ที่เจริญมาเนี่ยมันเจริญมาจากแหล่งเดียวกัน และก็อันสุดท้ายเลยก็คือ cartilage และ bone นะครับ กระดูกอ่อนและกระดูกแข็งเนี่ยจัดเป็น special connective tissue ซึ่งทำหน้าที่ในการ support นะครับก็จะเรียกว่า support connective tissue นะครับ อันนี้ก็คือชนิดการแบ่งชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง connective tissue หรือเนื้อเยื่อประสานเฉยๆเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในระยะ embryo หรือ adult นะครับ แล้วก็แบ่งกันตามชนิดนั้นอีกทีหนึ่ง วันนี้ที่เราจะเรียนนะครับ เราจะเรียนในส่วนที่เป็น embryonic connective tissue กับ adult connective tissue ในส่วนที่เป็นนะครับ proper connective tissue ตรงนี้ แล้วก็ special connective tissue เฉพาะ reticular กับ adipose tissue เท่านั้นโอเคนะครับ คราวนี้ มาดูต่อไปว่าการเจริญเติบโตของ connective tissue นะครับ เราบอกแล้วนะครับว่า connective tissue เนี่ยมันมีตั้งแต่ระยะที่เป็นตัวอ่อนที่เป็น embryonic นะครับ เซลล์นะครับหรือเนื้อเยื่อนะครับในระยะ embryo หรือระยะตัวอ่อนที่สร้าง connective tissue ส่วนใหญ่มาจากชั้นเนื้อเยื่อที่เราเรียกว่า mesoderm นะครับ mesoderm ซึ่ง mesoderm นั้นนะครับในตัวอ่อนที่เป็นตัวเล็กเนี่ยนะครับเมื่อมันโตมากขึ้น มันก็จะมีการ proliferation ก็คือการเพิ่มจำนวนนะครับแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วก็มีการ growth ก็คือการขยายขนาดเพิ่มมากขึ้น แล้วกลายไปเป็นส่วนของตัว embryonic connective tissue นะครับ embryonic connective tissue นั้น เมื่อสัตว์คลอดออกมานะครับ มันก็จะมีการเจริญเติบโตต่อไป แต่ว่าการเจริญเติบโตนี้เราจะเรียกว่า differentiation นะครับ ก็คือการเปลี่ยนสภาพนะครับ จากเดิมทีเนี่ยในระยะ embryo ที่มันมาจากเนื้อเยื่อ mesoderm นะครับ คุณรู้จัก mesoderm ไหมครับ Ectoderm mesoderm endoderm รู้จักนะครับ mesoderm ส่วนนี้เนี่ย จะเจริญเป็นเซลล์ต่างๆใน embryonic connective tissue หน้าตามันก็จะคล้ายกันหมดนะครับ แต่พอตัว embryo คลอดออกมานะครับ กลายเป็นตัว adult มันก็จะเกิดการเปลี่ยนสภาพนะฮะ connective tissue พวกนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพหรือ differentiate กลายเป็น adult connective tissue ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งก็แยกย่อยออกเป็นในส่วนของกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น connective tissue แบบทั่วๆไปหรือ connective tissue ที่พบอยู่จำนวนมากๆ ก็คือ proper connective tissue ก็แบ่งเป็น loose กับ dense connective tissue กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น special connective tissue นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเป็น special proper connective tissue เนี่ยก็ได้แก่ adipose กับ reticular tissue ส่วน supportive connective tissue ก็ได้แก่ cartilage กับ bone และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของตัว blood cell กับ hemopoietic tissue ก็คือเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดที่พบอยู่ในไขกระดูก อันนี้นะครับเป็นการเจริญเติบโตของ connective tissue คราวนี้ถ้าพูดถึงการเจริญเติบโตของ connective tissue เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเรื่องเซลล์อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูชนิดข้อที่ส่วนประกอบนะครับของของตัว connective tissue เอาจากในส่วนของ embryonic connective tissue ก่อน มีสองชนิดนะครับ embryonic connective tissue อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็น mesenchymal connective tissue อันนี้เป็น connective tissue ที่พบได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พบอยู่ทั่วไปในส่วนของ embryonic connective tissue เรียกว่า mesenchymal connective tissue ส่วนประกอบของมันนะครับ หน้าตาเนี่ยเมื่อเราตัดเนื้อเยื่อในระยะ embryo ออกมาเนี่ย เราจะพบว่ามันจะมีตัวเซลล์ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะของมันเป็นนิวเคลียสแล้วก็ไซโตพลาซึมนั้นจะมีจำนวนน้อย ส่วน เซลล์เองเนี่ยจะเป็น crosses นะฮะหรือเป็นแขนงเส้นใยที่จะเชื่อมติดกัน เหมือนกับเป็นร่างแหนะครับ เซลล์นั้นเราเรียกว่า mesenchymal cell นะครับ ซึ่ง mesenchymal cell ก็จะมีรูปร่างลักษณะก็คือเป็น long process cell ก็คือเซลล์ที่มี process ยาวๆนะครับ แล้วก็มาจับตัวกันเป็น network หรือเป็นร่างแหกับเซลล์ที่อยู่ข้างเคียง มันจะอยู่ภายในส่วนของตัวนะครับ สารที่อยู่ระหว่างเซลล์ที่เราเรียกว่า ground substance ก็คือบริเวณขาวๆตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่นะครับ เป็น amorphous ก็คือไม่มีรูปร่างนะครับ แล้วอันนี้เราจะไม่เห็นตัวที่เราเรียกว่าเป็นเส้นใยหรือไฟเบอร์นะครับ เป็น connective tissue ชนิดเดียวนะครับ ที่ไม่มีเส้นใยไฟเบอร์อยู่ นะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือเหมือนกับมีแค่ลูกชิ้นกับน้ำซุปเท่านั้นเองนะครับไม่มีอย่างอื่น อ่าจะเรียกว่าเกาเหลาก็ได้นะครับ ก็คือไม่กินเส้นนั่นแหละก็คือไม่มีเส้นนะครับก็คือไม่มีไฟเบอร์ นะครับคราวนี้ต่อไปในส่วนของ embryonic connective tissue อันที่สองเลยก็คือ gelatinous หรือ mucous connective tissue อันนี้พบอยู่ที่เดียวนะครับในสายสะดือ นะครับในสายสะดือ Gelatinous หรือ mucous connective tissue เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ตัด จากสายสะดือนะครับ cross section แล้วก็จะเห็นว่ามันมีเส้นเลือดนะครับอยู่ นะครับอันนี้เราไม่ต้องสนใจแต่เนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆเส้นเลือดเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น mucus หรือ gelatinous connective tissue นะครับมีความสำคัญนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยไอเนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยเขาเอาจะมาเก็บในระยะที่เป็นเด็กแล้วก็เก็บฝากธนาคารเอาไว้นะครับไม่ใช่ธนาคารทั่วไปที่คุณเบิกเงินนะเป็นธนาคารเนื้อเยื่อตัวนี้เนี่ย มันใช้ในการจะไปพัฒนาเป็นเซลล์รูปแบบอื่นเมื่อตอนที่คุณมีความจำเป็นต้องใช้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้องการจะใช้เพื่อปลูกถ่ายนะครับเม็ดเลือดใหม่เนื่องจากเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับเขาก็จะใช้เซลล์ตรงนี้เนี่ยมาเป็นตัว ต้นเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ที่ใช้ในการปลูกถ่าย หรือในปัจจุบันเนี่ยถึงขนาดขั้นที่เรียกว่าจะปลูกถ่ายในเนื้อเยื่อบางส่วนที่ขาดแคลนไปเช่นกล้ามเนื้อผิวหนังอะไรบางอย่างก็จะใช้เซลล์ตรงส่วนนี้นะครับซึ่งเป็นเราเรียกว่าเป็นสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยเอามาใช้ในการปลูกถ่าย นะครับเพราะฉะนั้นเซลล์ที่อยู่ภายในนี้เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่พร้อมจะ differentiate กลายเป็นเซลล์ประเภทอื่นได้นะครับ รูปร่างหน้าตาของเซลล์ที่เราพบอยู่เนี่ยก็คล้ายๆกับเซลล์เมื่อกี้นะครับแต่ขนาดเล็กกว่าที่เห็นเป็นจุดสีน้ำเงินเข้มๆเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นนิวเคลียสของมัน นะฮะแต่มันก็เป็นเซลล์ที่เราเรียกชื่อว่า stellate fibroblast นะครับ stellate fibroblast ก็คือมีลักษณะเป็นร่างแหเช่นกันนะครับ ยึดอยู่ระหว่างเซลล์กับเซลล์ด้วยกันเองนะครับแล้วก็มีส่วนของ ground substance นะครับ amorphous ground substance ซึ่งจะอยู่กับในส่วนของ collagen fibril นะครับ collagen fibril สังเกตการใช้คำนะครับเราใช้คำว่าไฟเบอร์ นะครับเราจะใช้คำว่าไฟเบอร์ก็คือเป็นเส้นใยหนึ่งเส้น ในหนึ่งไฟเบอร์นั้นจะมีเส้นใยย่อยๆที่เราเรียกว่า fibril นะครับยกตัวอย่างเหมือนกับเส้นด้ายหนึ่งเส้นเนี่ยถ้าคุณคลี่เส้นด้ายดูข้างในคุณก็จะเห็นว่ามันมีเส้น ใยเล็กๆอยู่ภายในนั้นก็คือเป็น fibril นะครับเพราะนั้นตรงนี้สภาพของตัวไฟเบอร์อยู่ในลักษณะเป็นเส้นใยขนาดเล็กเราจะเรียกว่าคอล fibril นะครับคอลลาเจนก็เป็นชนิดหนึ่งของเส้นใย ลักษณะหนึ่งที่เราพบนะครับก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ประกอบขึ้นเป็นเส้นใยชนิดนี้ขึ้นมา นะครับ เพราะฉะนั้นในการเจริญเติบโตของ connective tissue ตั้งแต่ในส่วนที่เป็น embryonic connective tissue แล้วก็ differentiate มาตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวที่เป็นตรงนี้นะครับก็คือส่วนของ mesenchymal connective tissue กับกับ gelatinous หรือ mucous connective tissue แต่ตัวที่ develop ที่ให้ความสำคัญเลยก็คือตัวที่เป็น mesenchymal connective tissue จะกลายมาเป็นส่วนอื่นของ adult connective tissue ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นเราก็จะมาให้ดูเซลล์ที่อยู่ในการ develop ของส่วนที่เป็นจาก embryonic connective tissue กลายมาเป็นเซลล์ที่อยู่ใน adult connective tissue เพราะฉะนั้นสองเซลล์ที่คุณจะต้องจำได้เลยก็คือตัวนี้ mesenchymal cell อันนี้เป็นต้นตระกูลเริ่มแรกสุดนะฮะหรือ stem cell ที่จะให้กำเนิดเซลล์อื่นๆใน connective tissue ที่พบใน adult นะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มของเซลล์คล้ายๆกับ mesenchymal cell แต่เวลาที่อยู่ในระยะ embryo เนี่ยมันจะเป็นเป็นกระจุกเป็นพิเศษ เราเรียกว่า colony forming unit stem cell นะครับเขียนยาวเราก็เลยย่อว่า ซี เอฟ ยู เอส นะครับ colony นะครับ colony ก็เหมือนกับเป็น พวกเป็นเครือ เป็นกลุ่มนะครับ forming unit นะฮะ colony forming unit stem cell ก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่อยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ mesenchymal cell ตรงนี้เนี่ยเป็นเซลล์ที่ให้กำเนิด เซลล์อื่นๆนะครับใน adult connective tissue ตัวแรกสุดที่คุณจะต้องจำเลยก็คือสองตัวนี้ fibroblast และ fibrocyte สังเกตชื่อมันนะครับมันใช้คำว่า fibro นะครับก็คือไฟเบอร์สองเซลล์นี้คือเซลล์ที่จะเป็นตัวสร้างเส้นใยไฟเบอร์ซึ่งอยู่ระหว่างเซลล์นะครับใน connective tissue ในระยะที่มันกำลังสร้างเส้นใยไฟเบอร์จำนวนมากๆเนี่ยหรือในระยะที่เป็นเซลล์ตัวอ่อนเนี่ยเราจะเรียกว่าไฟโบรบลาสต์ นะครับแต่เมื่อมันสร้างเส้นใยเสร็จแล้วมันจะอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็ซ่อมแซมเส้นใยตรงส่วนที่จะ ขาดหายไปแล้วก็สลายไปก็ซ่อมเพิ่มมันก็จะเรียกว่า fibrocyte นะครับ blast นี่คือเซลล์อ่อน cyte นี่คือเซลล์แก่นะครับ fibroblast และ fibrocyte แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าไอ้คำว่าอ่อนและแก่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอายุนะครับหมายถึงระยะที่มันทำงาน ใน ตัวเราเองเนี่ยมีทั้ง fibroblast และ fibrocyte เนี่ยอยู่ในร่างกาย นะฮะถ้าโตมากขึ้นก็จะเป็น fibrocyte เป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการบาดเจ็บของตัวเนื้อเยื่อ connective tissue นะครับ fibrocyte ตัวนี้นะครับก็จะกลับสภาพเป็นไฟโบรบลาสต์ได้อีกเพื่อสร้างเส้นใยเพิ่มขึ้นมาหรือ นะครับจะมีสเต็มเซลล์คล้ายๆ mesenchymal cell เนี่ยที่หลงเหลืออยู่ในตัว adult เนี่ยกลับสภาพมาเป็นไฟโบรบลาสต์กับ fibrocyte ได้ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งซึ่งสำคัญมากนะครับ ก็คือ fibroblast และ fibrocyte มีกำเนิดมาจาก mesenchymal cell ตัวที่สองที่จะต้องรู้จักก็คือ adipocyte นะครับ adipose นะครับหรือ adipocyte ก็คือ fat นะฮะก็คือ fat cell นะครับเซลล์ที่มีหยดไขมันอยู่ภายในไซโตพลาซึมมันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในลักษณะหยดเดียวๆหรือหลายๆหยดในไซโตพลาซึมก็ได้ นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า adipocyte นะครับ ตัวที่สามคือ mast cell M A S T นะครับ ไม่ใช่ M A D นะครับ mast cell สังเกตว่ามันจะเป็นเซลล์ที่มีส่วนของตัวเหมือนกับ เม็ดเล็กๆนะฮะที่เราเรียกว่า granule นะครับอยู่ในไซโตพลาซึมเป็นจำนวนมาก อันนี้เป็นสารเคมีนะครับที่อยู่ในไซโตพลาซึม นะครับ มีหน้าที่พิเศษเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ นะครับ เวลาที่คุณเจอใบตำแยหรือว่าเจออะไรคันๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นผื่นเป็นอะไรขึ้นมาแดงๆเนี่ยก็เกิดจากตัว mast cell เนี่ย ทำงานร่วมกับเซลล์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปที่มาจาก mesenchymal cell ก็คือ chondroblast นะฮะ chondro แปลว่ากระดูกอ่อนหรือ cartilage นะฮะ blast ก็คือเซลล์